ม่วงบางนี่ฝั่งม่วง
ครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผม ก็อยู่ที่สวนอีกสวนหนึ่งนะครับเป็นสวนอินทผลัมเหมือนกันนะครับ ข้างในข้างในปลูกอะไรครับตรงนั้น
นะครับ
เป็นมะลิใช่ไหม
มะลิครับ
อ๋อ
มีกระท่อมมันก็มีมี มะกอ
นี่นะครับเจ้าของครับ <laughs> ชื่อสวนอะไรนะครับสวนที่นี่ครับ
สวนทองพันธ์นะ
อืมอยู่นครชัยศรีนี่นะครับนะ
ครับ
ถ้าถ้า search Google Map นี่จะเจอไหมครับ
เจอครับ
เจอ อ๋อนี่ครับเรามาดูไอ้นี่พันธุ์อะไรนะครับ
โคไนซี่ครับวันนี้
โคเนซี่ ลูกก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับโคไนซี่ถ้าบาฮีก็จะเป็นลูกสีเหลืองๆแต่จะมีบาฮีทั้งเหลืองทั้งแดงนะครับ แต่บาฮีนี่ลูกจะสั้นกว่านี้ป่ะฮะ
ใช่ครับลูกจะกลม
อืม ที่นี่โคไนซี่นี่จะมีกี่ต้นฮะ
ผมมีอยู่ประมาณยี่สิบกว่าต้น
ยี่สิบสาม
ยี่ห้ายี่ห้า
อ๋อ
มีในร่องอีก
ออกผลผลิตนี่ปีแรกนะ
นี่ปีแรกครับ
อืม
สองปีเต็มวันนี้ตั้งแต่ปลูกนะ
ติดสองจันนะ
สองจันนะ
สองจันก็คุ้มละ
สองจันสามจันนะประมาณนี้
<laughs> เห็นไหมทุกคนจะมีแต่บาฮีนะครับข้างในแต่ข้างในจะเป็น ไอ้มะลิ แล้วก็จะมีกระท่อมฮะปลูกกระท่อมโมนี่แซมต้นกระท่อมด้วยนะครับ
คาดได้ไหม
เดี๋ยวเราจะเดินดูกันแป๊บหนึ่ง อ๋อมีปลูกมะละกอแซมไปด้วยนะครับแต่ก่อนนี่เป็นเป็นเป็นสวน
สวนมะลิครับ
สวนมะลิทั้งหมดเลยใช่ป่ะครับ
ครับ
อืม แล้วคิดยังไงมาลงอินทผลัมเนี่ย
มะลิมัน ต้นหลังมันมันแก่ต้นนะ
อ๋อ
ก็เลยปลูกอินทผลัมแซมไป
จันเยอะแต่ เมื่อกี้ลุงบอก ลูกมันไม่โตเท่าไหร่เพราะว่ามันเยอะเกิน
ใช่
แต่ก็ ก็โอเคอยู่นะใช้ได้อะ
มีเล็กไม่ใหญ่ครับ
อืม
กลาง
ใช่ครับแต่ยังไม่เหลืองเท่าไหร่นะครับเนาะ
ยังฮะประมาณสัก
ประมาณขายเนี่ยเดือนกรกฎาประมาณกลางๆได้ป่ะ
ไม่เกิน ประมาณประมาณเดือนหนึ่งอ่ะอีกเดือนหนึ่ง
อีกเดือนหนึ่ง อืม
ใช่ กลางกรกฎาคม
อ๋อ เอ๊ะเรามีช่องทางในการขาย
ผมขายในออนไลน์
หรือขาย ออนไลน์แล้วก็หน้าสวน
กับหน้าสวนครับ ครับ
ออนออนไลน์นี่ชื่ออะไรครับ
สวนอินทผลัมทองพันธ์
อ๋อตามตามนี้เลย
ขายใน ครับเป็นเพจครับ
อ๋อเป็นเพจ ใครที่ อยากได้ก็เข้าไปดูในเพจมีเบอร์โทรไหม
มีครับ
บอกได้นะครับ
ศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสี่สองแปดศูนย์ห้าหนึ่งสี่ครับ
ศูนย์เก้าเก้าสี่สองแปดศูนย์ห้าหนึ่งสี่ ใช่ป่ะครับ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวผมจะขึ้นนี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
หลายต้นเหมือนกัน
<laughs> ที่ที่สวนนี่มีประมาณกี่ต้นครับ
ผมร้อยร้อยกว่าต้นครับตอนนี้
ร้อยกว่าต้นเฉพาะบาฮีหรือว่ารวมกับโคดิซี่
บาฮีบาฮีมี บาฮีมีร้อยหนึ่งแล้วก็โคที่อีกต่างหาก
อ๋อ
ก็มีเพิ่งปลูกเพิ่งลงไปมีแต่ต้นเล็กอยู่
อืม
ฟูเรลี่
ตอนนี้ฝนตกนี่คือคุมไว้อย่างนี้
ครับ
เราต้องมันมาเปิดไหมฮะหรือหรือคุมไว้
เปิดครับเปิดอาทิตย์ละครั้งครับ
อาทิตย์ละครั้ง
ครับ
อืม
ครับ ผมเอาไว้ลูกเยอะไง
อืม
สิบปาจานหมดเลย
เอ๊ะเวลาเรารดน้ำเนี่ยเราเราเรารดยังไงครับตอนหน้าแล้งหรืออะไร
ผมใช้เรือ เรือรดน้ำครับ
ไม่ได้รดอ๋ออาศัยว่ามีคลองแบบนี้แล้วก็ลากไปถึงอยู่แล้วนะครับนะ
ใช่ เมื่อเช้าเพิ่งเปิดลูก
อืมตรงที่มันร่วงนะครับนะเราต้องเปิดทิ้งอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมันเป็นเชื้อราเดี๋ยวมันจะลาม มะละกอมะละกอพันธุ์อะไรครับฮอลแลนด์นะฮะอ๋อ พันธุ์ฮอลแลนด์โอ้ก็ปลูกปลูกเยอะเหมือนกันนะมะละกอเนี่ย อันนี้จะเป็นต้น เนื้อเยื่อทั้งหมดเลยใช่ป่ะฮะ
ครับ
อืม อืม ไอ้สองสวนนี่สวนไหนจะ สุกก่อนกันเนี่ย
น่าจะพร้อมกันครับ
พร้อมกันเลย
ใช่
อืม
ออกพร้อมกันไล่เรียกกัน
หมอ
ของผมเป็นต้นเล็กกว่าเขาหน่อยนึง
อืม เปิดให้คนเข้ามาชมไหมฮะหรือหรือ
เปิดครับเปิดครับ
แต่ถ้าตอนที่เราขายคือเราเราไม่ให้เข้าเข้าสวนใช่ไหม
อะไรนะครับ
ตอนที่ตอนที่ขายผลผลิตอย่างเงี้ยเราจะไม่ให้เข้ามาเดินชมใช่ป่ะ
ได้เลยชมได้เลยครับ
อ๋อ
เข้ามาเลือกได้เลยป่ะครับ
<laughs> ไม่เดี๋ยวกลัวเขายกไปนะแต่ไม่มีทางออก <laughs> ยกไม่ได้นะ
ได้ครับปลอดภัยครับ ชมได้เลยครับบางบางคนเนี่ยมันเดินเลือกตัดเองเลย
อืม อ๋อ
เอาจานไหนจานไหนตัดเลย
อ๋อ
กินแล้วก็ตัดเลย
แล้วราคาคิดว่าปีนี้จะเป็นยังไงครับราคา
ปีนี้น่าจะ ผมว่าน่าจะประมาณ สองสามร้อยครับประมาณ
หรือว่าเขาจะขายตามขนาด ตามไซส์หรือเปล่า
ใช่ใช่ถ้าลูกใหญ่ผมว่าน่าจะขายขายง่ายกว่า
อืม
บางคนชอบลูกใหญ่แหละบางคน
<laughs> แล้วแต่นะครับเนาะ
ครับ แต่บางคนก็ชอบรสชาตินะ
ครับ แต่ถ้าชิมดีๆจะรู้นะครับว่ารสชาติมันมันก็ต่างกันอยู่นะ
ต่างกันครับ หวานคนละอย่าง
ครับ แต่ถ้าใครแบบ ไม่ค่อยได้ชิมเท่าไหร่ก็อาจจะไม่แปลกอาจจะ
ใช่
คิดว่ามันเหมือนเหมือนเหมือนกันอย่างนี้
ใช่ถ้าเป็นนักชิมจะรู้
แต่ถ้ากินดูดีๆจะรู้ว่ามันมันไม่เหมือนนะครับ นี่นะครับวันนี้ก็พามา เดินดู ที่สวน บอกชื่ออีกครั้งหนึ่งครับสวนอะไรนะ
สวนทองพันธ์ฮะ
ทองพันธ์นะครับอยู่ที่นครชัยศรีนะครับเนาะ
ครับ
search ตาม Google Map ได้เลยครับ ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ หน้าเก็บเกี่ยวก็จะประมาณกลางๆกรกฎาคมนี่แหละครับประมาณนั้น
นี่หน่อออกลูกเลย หน่อ
โอ้โห ไอ้หน่อนี่ผมสงสัยถ้าเอาไปปลูกเนี่ยมันจะ มันจะ
ต้องชำครับ
มันจะตายไหมมันจะเกิดง่ายไหม
เนี่ย มันต้อง มันต้องชำก่อนครับ
ไม่ไม่เห็นเห็นบางคนเขาก็บอกเนาะว่า
ชำ
เอาไปปลูกแล้วแบบมันทำนี่แหละเอาไปปลูกแล้วปลูกไปปลูกมามันตายยืนต้นตายอยู่เนี่ย ก็เลยสงสัยว่า
เออ มันอยู่ที่ผมว่าถ้าคนชำรากเยอะๆแล้วอะ โอกาสตายน้อยนะ
เนาะผมว่าถ้ารากมันเยอะมันก็คงจะรอดอะ
ใช่ใช่ใช่
มันอยู่ที่รากถ้ารากมันน้อยมันก็คงจะไม่รอดแล้วมันหาอาหารไม่ได้นะ
ใช่ ใช่เพราะอย่างเงี้ยต้องไปชำอีกน้อยนะหกเดือนอะ กว่าจะขายได้นะ
อืม อ๋อต้องชำไว้อีกหกเดือน
หกเดือนครับ
แบบมาตอนไว้มันออกรากมาติดรากแล้วคือต้องแล้วก็เอาออกไปใส่เข่งเนี่ยประมาณหกเดือน
ใช่ ชำในเข่งอะ ครับ ครับ
อืม
รากเต็มเข่งนะถ้าแข็งแรงอะให้ปลูกได้
ครับ
ถ้าให้ปลูกเลยตาย
<laughs> นี่นะครับ พามาชมนะครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ
ครับ
สวนทองพันธ์
ครับผม
ที่ให้เข้ามาชมนะครับถ้าใคร ที่จะมาซื้อผลผลิตก็ประมาณกรกฎากลางๆใช่ไหมครับ
ครับผม
เตรียมเงินไว้เลยนะครับทุกคน ไปก่อนแล้วครับวันนี้ครับสวัสดีครับ